เราอนุรักษ์ไว้นะ สรรหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันที่นี่นะฮะ ครับผม สาวงามท่านต่อไปนะฮะ ครับผม หมายเลข 5 นะฮะ นางสาวแนนครับผม ขอเรียนเชิญนะฮะ ในจุดนี้นะฮะ เป็นกระด้งนะครับผม กระด้งในจุดนี้นะฮะ ในสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีเข้าไม่ถึงนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องมีกระด้งตรงนี้ เวลาที่เราไปตำข้าวมาแล้วเนี่ย ถ้ามีเม็ดทรายเม็ดกรวดอยู่เนี่ย เราจะได้ตักออกไป เวลาหุงข้าวกินเนี่ยจะได้อร่อยอร่อยนะครับผม ครับผม ในค่ำคืนนี้นะฮะ นางงามของเรามีทั้งหมดห้าท่านนะฮะ ที่จริงมีถึง 12 ท่านนะฮะ แต่ละท่านก็อาจจะติดงานแต่ละที่ต่างๆ ก็มาไม่พร้อมกันนะฮะ ครับผม จะให้สาวงามทั้งห้าของเราออกมาโชว์ความงามอีกครั้งหนึ่ง พร้อมลีลาการเดินนะฮะ ขอเรียนเชิญเลยครับผม
Maˇ kaˇ.
ครับผม ทีนี้นะฮะ จะให้สาวงามทั้งห้าของเราออกมายืนเป็นหน้ากระดานนะฮะ เพื่อรับพวงมาลัยจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ ครับผม ขอเรียนเชิญเลยนะฮะ